ท่านถึงสอนหลวงตาว่าเอ็งต้องฝึก ตลอดชีวิต ห้ามหยุด ตราบใดที่ยัง มีลมหายใจอยู่ ตราบใดที่เอ็งกินอยู่ เอ็งต้องฝึกตลอดเวลาที่เอ็งนึกได้ ใช้อิริยาบถที่มีอยู่คือยืนเดินนั่งนอน นอนเองก็ต้องสวดให้หลับ ตื่นนอน ไม่ต้องทำอะไรก่อนอันดับแรกก็คือ บริกรรม ก็คือสวดมนต์ ก็คือภาวนา ก็คือน้อมจิตไปในทาง บันทึกบุญ ท่านจึงบอกให้ จิตเองห้ามไปไหน อยู่ที่พระ อยู่ที่บทสวด อยู่ที่ข้า คืออยู่ที่หลวงพ่อ ให้อยู่แถวๆเนี้ยอย่าให้มันไปไหน ถ้ามันไปก็ดึงมันมา ทำไมต้องให้มันอยู่ตรงนั้น เพราะตรงนั้นมันเป็นขุมพลังงานท่านบอก เองอยากรู้อะไรเองก็ถามพระได้ ใช้ความรู้สึกได้ เองอยากรู้เรื่องทางโลกและทางธรรม ใช้พระ ใช้บทสวดมนต์ น้อมไปที่พระน้อมไปที่บทสวดมนต์น้อมไปที่รูปของท่าน เพราะ เพราะทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสื่อ มันเป็นสื่อของท่านหมายถึงมันเป็นพลังงานของท่าน มันเป็นบารมีของท่าน รูปของพระ จะเป็นพระพุทธรูปจะเป็นภาพก็ตาม นั่นคือ บารมีท่านทั้งหมดนะอยู่ในภาพนั่นแหละ ถ้าท่านบอกว่าถ้าเจอพระ ถ้าเป็นรูปลักษณ์ของพระหรือจะเป็นรูปภาพหรือเป็น วัตถุ เป็นทองเป็นปูนอะไรก็ช่างอะ พอยังเห็นท่านเองก็ อธิษฐานได้เลย ถ้าหลวงพ่อเป็นพระอรหันต์ก็โมทนาสาธุด้วยนะครับ ถ้าหลวงพ่อเป็นโพธิสัตว์หรือพระปัจเจกก็ฝาก ชีวิต ฝากการเวียนว่ายตายเกิด กับหลวงพ่อด้วยนะครับ ช่วยเหลือเกื้อกูลผมในอนาคตด้วย นั่นคือการ สร้างบารมี ของโพธิสัตว์ เพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันต้องเจอกันอยู่แล้ว มันไม่ไปไหนหรอกทั้งหมด เองจะไปไหนเองก็อยู่ในสามโลกธาตุนี่แหละมนุษย์มั่งเทวดามั่งพรหมมั่ง สัตว์มั่ง ข้างล่างมั่งก็เวียนไปเวียนมาอยู่ตรงนี้น่ะ ถ้าเองไม่รู้จักใครไม่ได้ฝากไม่ได้อธิษฐานอะไรไว้กับใคร แล้วใครจะช่วยเหลือเกื้อกูลเรา เราเกิดคนเดียวไม่ได้ เองต้องสวดมนต์แผ่เมตตา บันทึกบุญ อย่าให้หยุดห้ามหยุด